สวัสดีครับ ชาวเมนชูล่านะครับ เพื่อนๆ ROMC ทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะมีอัปเดตกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับ วันนี้ผมก็จะมาแชร์เทคนิคนะครับ ในการเอินเงิน 36 ล้านนะครับ ถ้าเพื่อนๆได้เตรียมตัวไว้ก่อนนะครับ ก่อนที่ patch ใหม่จะเข้ามา ถ้าเกิดว่า patch ใหม่เข้ามาแล้วเราอาจจะเตรียมตัวไม่ทัน เทคนิคที่ผมจะมาแชร์นี้ก็เกี่ยวกับดันบอสซีเนียร์นะครับบอสนักดาบต่างโลกที่เข้ามาในวันจันทร์ที่ 18 นี้นะครับ ในดันเนี้ยมันจะมาพร้อมกับกล่องรองเท้านะครับ กล่องรองเท้าตัวนี้นะ คราวนี้ไอ้กล่องรองเท้าเนี่ยเราจะทำยังไงให้ได้เอินเงินได้สูงสุด ถ้าเพื่อนๆเป็นตัวรองตัวไก่ก็อาจจะแลกเป็นรองเท้าที่ขายได้ตอนนี้ขายได้ก็จะเป็นรองเท้าแก้วนะครับ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆเป็นตัวหลักเนี่ยผมแนะนำให้แลกตัวนี้ครับ Bunny Slipper ครับตัวนี้เดี๋ยวผมจะกดหัวใจให้ดูนะครับ Bunny Slipper ตัวนี้จะมีราคาถึง 4 ล้านนะครับ อันนี้ผมบวก 4 มาก็เลยเป็น4 ล้าน 2นะ คราวนี้ถ้าเราบวกเจาะรูอ่ะ มันจะได้เป็น 40 ล้านนะครับ นี่ผมจะกดเข้าให้ดูนะครับ Bunny Slipper รูนะครับ ตัวนี้นี่บวก 4 เจาะรูจะถึง 40 ล้าน คราวนี้ให้เพื่อนๆบอกว่า แล้วเราจะทำยังไงให้มันขายออก ไอ้ตัวนี้มันขายไม่ออกนะครับ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆจ้างดึง หรือมีตัวละครตัวไก่นะครับ มาดึงนะครับ เราก็จะเอินเงินตัวนี้ 40 ล้านครับ โดยดันซีเนียจะมา 2 อาทิตย์ กล่องเราจะได้ 5 กล่องต่ออาทิตย์นะครับ รวม 2 อาทิตย์ก็จะเป็น 10 กล่องนะ แล้วเรามี 1 คู่นะครับ เราก็จะเจาะรูได้พอดีนะครับ โดยวิธีการที่จะดึงได้ก็เพื่อนๆ นอกจากว่าเพื่อนๆจะมีดันใบของ option ของธนาทอสนะครับ ตัวที่เป็นออฟรองเท้าเพื่อที่ว่ามันจะดึงได้แน่นอนตัวนี้ซึ่งผมอะไม่มีนะครับ ผมไม่มี ผมก็เลยใช้วิธีการหามาครับ หาซื้อนะครับ หาซื้อมาจากร้านค้ารอไว้ก่อนนี่นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ หาซื้อจากร้านค้า แล้วก็มา search ปุ๊บเรากดที่บวกต่ำสุดก่อนนะครับ นี่เราก็จะเจออย่างนี้ นี่นะครับ ก็จะมีเพื่อนๆเริ่มซื้อกันแล้ว นี่ครับ พอเราซื้อมาไว้ปุ๊บ เราเตรียมตัวไว้ก่อนเลย เพื่อที่เราจะเก็บไว้เจาะรูนะครับ เมื่อดันเข้ามานะครับ มันก็จะทำให้เราเอินเงินได้แน่นอนนะครับ36 ล้านนะ มัน40แล้วก็เวลาเจาะรูแล้วเหมือนมันจะหาย1คู่นะ มันก็จะได้36 ล้าน อันนี้ผมดึงมาแล้วนะครับ ที่เป็นออฟ4ถ้าเพื่อนๆคนไหนแบบพี่มาดูตรงเนี้ย แล้วมันไม่มีคนมาขายจริงๆอ่ะ มันแบบผมหาแล้วครับพี่มันไม่มีคนมาขาย ที่เป็นออฟ4เลยก็ให้ถ้ามี ID ไก่นะครับ ก็ให้ ID ไก่ออฟรองเท้ามาก็ได้นะ ออฟมาแล้วก็มาวางแล้วก็ดึงของตัวเองนะครับ พยายามรีบดึงก่อนนะครับ เพราะตอนนี้คนยังรู้น้อยนะ เนี่ยครับ อันนี้ก็ยังไม่มีคนดึงเลย ก็ ฝากไว้นะครับ เพื่อ เป็นการ earn เงินเพื่อเพื่อนๆจะได้มาสุ่มการ์ดซีเนียร์กันครับสำหรับชาวชูราเราผมคิดว่าใช้แน่นอนครับ แต่แรงกว่าเท่าไหนเดี๋ยวผมจะ มาลองให้นะครับผม
อีกหนึ่งกิจกรรมที่เข้ามานะครับ ก็จะเป็นการกวาดล้างค่ายนะครับ โดยเพื่อนๆจะมาที่ NPC ตัวนี้นะครับ เป็น NPC รับป้ายปกตินะครับ ก็กดคลิกเข้าไปเลยนะครับ นี่จะขึ้นกวาดล้างค่ายนะครับ ตัวหัวข้อบนทางนี้นะพอกดไปปุ๊บเราจะต้องจ่าย 50,000 เซนีนะครับ จ่ายปั๊บนี่ครับ ก็เราจะได้ของรางวัลมาเลย แล้ว เราก็ไม่ต้องเสียเวลาเดิน quest นะครับ โดยนี่กล่องก็จะเป็นสีดำๆเทาๆมืดๆหมดแล้วนะครับ ตรงนี้ เรียกว่าประหยัดเวลาเพื่อนๆไปได้อีกเยอะเลยนะครับ ในการเสียแค่อีก 50,000 เซนีนะครับ โดย สองส่วนจะแยกกันนะครับ ระหว่าง กล่องเก่ากับกล่องใหม่ อันนี้ผมจะพาเดินมาดูที่กล่องใหม่ด้านบนนะครับ ซึ่งเป็นกล่องที่อัปเดตเป็นฝั่งของโล่แดงนะครับ เราก็เดินมาที่ NPC ตัวนี้เหมือนกันนี่นะครับ กดกวาดล้างค่ายจ่าย 25,000 นะครับสำหรับด้านบนก็จะ ได้ของรางวัลมาครับ นี่แบบนี้เลย แล้วก็ดูนี่ครับ ก็เคลียร์ทั้งหมดแล้วแง่ชีวิตง่ายขึ้นนะครับ จ่ายทั้งหมด 75,000 แลกกับการที่ว่าเราไม่ต้องเดินตีมอนให้มันเหนื่อยแล้ว มันก็คุ้มนะครับ แต่สำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเสีย 75,000 ก็ยังเดินตีได้แบบเก่านะครับผม มาอีกหนึ่งกิจกรรมของวันนี้นะครับคำสาบานอันแสนหวานนะครับ เป็น part 1นะ โดยกิจกรรมนี้ก็จะเขียนว่า Find and Defeat Sweet Angeling นะครับ ก็ให้เพื่อนๆกดที่ quest สีชมพูมาที่ South Gate เลยนะครับ อันนี้ Sweet Angeling มันอาจจะงงว่าคืออะไรก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ นี่คือตัวนี้นะครับ เป็น Angeling ตัว quest นะครับ ไม่ใช่ตัวบอส map นะ ก็มันก็จะเขียนว่านางฟ้าแสนหวานโปลิงก็คือ Sweet นะครับ Angeling ก็คือนางฟ้าแสนหวานโปลิงแปลกันอย่างนี้นะ ก็เพื่อนๆก็ทำการเลือกแล้วก็ตีได้เลยครับ นี่นะครับ ตี แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ skill ก็จะช้า เพราะว่ามอนตัวนี้มันนับเป็นฮิตนะครับเราผมใช้การตีธรรมดาให้มันตีไว ก็จะ ฆ่าได้เร็วกว่านะครับ ไม่ต้องไปเน้น damage เยอะนะครับ ตัวนี้เน้น DPS พอเมื่อเสร็จแล้วเราก็กดคลิกที่ quest ชมพูอีกทีหนึ่งครับ มันจะพาเรากลับมาที่เมืองอามาสุนะครับ ให้ดูมาถึงตรงนี้ยังไม่ได้กดไลค์ก็ผมขอสัก1ไลค์นะครับ ขอบคุณครับ warp มาแล้ว พอ warp มาคราวนี้เรากด quest สีชมพูปุ๊บเราจะตรงไปนะครับ เพื่อไปส่ง quest กับที่ NPC ในเมืองอามาสุนะครับ เป็น NPC ตัวรูปหมูนะครับ อาจจะเป็นหมูที่เป็น quest แต่งงานของเดือนนี้นั่นแหละ เนี่ยครับตรง วิ่งเข้าไปปุ๊บยาวขึ้นมานี่นะครับจะเจอ NPC อยู่ก็จะมีคนมาส่งอยู่นะ คลิกคุยปุ๊บได้เงิน100,000กะกล่อง มาส่งของนะครับนี่นะครับ NPC หมูหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ ก็เพื่อนๆก็มาทำกันนะจะได้ไม่ต้อง เสียเงิน100,000นะครับมันเป็นเงินฟรีๆนะแล้วก็สามารถมาทำได้ทุกวันนะครับก็จะมี quest ต่อเนื่องกันไปอีกครับ